สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะฮะจะพามาดูเจ้า BMW นะครับ G310R นะครับ คันนี้นี่สีฟ้าสภาพรถสวยๆเลยนะครับ รถจดปี 2018 นะครับ เลขไมล์ 21,000 กิโล ราคาเบาๆกันเลยนะ นี่นะครับ จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ดาวน์ไม่แพงนะครับสำหรับคันนี้ นี่สีสวยนะครับ ไม่มีรอยกันเลยนะฮะกุญแจครบ 2 ดอก นะฮะหน้าไมล์ 21,000 กิโลเท่านั้นนะฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะ ต้องการรถใช้งานนะครับ ขับขี่ท่องเที่ยวนะ บอกเลยสบายๆนะครับ ป้ายทะเบียนเลขสวยให้ด้วยนะคันนี้ นี่สนใจนะครับ ติดต่อเซลล์เอ็กเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับผม